นะคะกล่องใหม่มาแล้วทุกคน กล่องใหม่อีกแล้วสิงโต
ได้ได้ได้พี่
แต่กล่องนี้ขออนุญาตเป็น Q&A นะคะ หลายๆคนนะคะ เขียนมามีอะไรอยากจะสอบถามสิงโตบ้างนะคะ ถ้าไหนถามเรื่องอายุข้ามไปเลยนะ เพราะว่าสิงโตจะพูดแค่ 13 นะ
เมื่อก่อนอ่ะเคยบอกว่าตัวเองแบบดูโต
จ้ะ
ทุกวันนี้อยากบอกว่าตัวเองดูเด็ก
อยู่แล้ว เราอายุ 18 ปีตลอดเวลา แม้ว่าเราจะอายุ 40 ยัง เหลือปีหนึ่ง
อันเนี้ยอยากให้พี่กรณ์ครีเอทีฟมากกว่า
โอเค ได้ สีอะไรจ๊ะ มองไม่เห็นอยู่ดีเนาะ
ทำไมนิ่งอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้เหมือนอยู่ผิดกล่อง เหมือนเป็นคำอวยพรมากกว่า อาจจะหยอดผิดกล่องหรือเปล่า Happy Birthday พี่สิงโตนะคะ ดีใจที่ได้ติดตามแล้วก็รู้จักพี่สิงห์นะ เป็นพี่สิงห์เป็นกำลังใจแล้วก็ความสุขกับเราทุกคนมากๆเลยค่ะ Love you forever
ผิดกล่องนะครับ
ขออนุญาตผิดกล่อง อ๋อเหมือนล้อเหรอ ว้ายผิดกล่องว่ะ แซวอย่างเงี้ยเหรอแซว
ได้ครับผม
พี่สิงห์
อุ๊ย
เวอร์มาก เขาหยิบใบนี้เวอร์มากมาขออ่านให้ เหมือนตาเห็นเลยว่ะ สเปคแฟนในอนาคตชอบคนแบบไหนคะ
จริงๆตอนสัมภาษณ์เมื่อสมัยก่อน ตอนสัมภาษณ์เมื่อตอนทำงานแรกๆเราสิ่งเคยสัมภาษณ์ไว้เรื่องสเปคของตัวเองบ่อยแล้วก็เยอะมาก อยากบอกว่าสเปคที่เคยกำหนดไว้อะ
ทิ้งหมดเลยเหรอ
ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ทิ้งทั้งหมดแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันก็หายไปตามเวลาเหมือนกันเพราะว่าสุดท้ายแล้ว เอาแค่อยู่ด้วยกันแล้วไม่ตีกันตายก็โอเคแล้ว เพราะว่าก็ไม่ได้หาง่ายและที่หาได้บางทีก็ไม่ได้ตรงสเปค
แค่เข้าใจกันไม่ตีกันอยู่ด้วยกันได้
อะไรนะครับผม ชื่อใครนั่นน่ะ ก็สเปค
แล้วตีกันสมมติว่าจะตีกันเราจะตีกันในเรื่องไหนถ้าเกิดว่าเราจะตี เรื่องเกมเลย
น่าคงน่าจะเป็นเรื่องเกมอะเยอะสุด น่าจะเป็นเรื่องเกมแล้วก็เรื่อง สำหรับสิงห์อะสิงห์มีปัญหากับตัวเองตรงเรื่องการใช้เวลา
อ่า
คนเดียวเพราะว่าสิงห์เป็นคนที่อยู่คนเดียวมาตั้งแต่เด็ก
จ้ะ
อยู่กับเกมมาตั้งแต่ พอเริ่ม โตจำความได้แล้วเราเริ่มเล่นเกมเป็นก็อยู่กับเกมมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเพราะว่าแม่ก็ทำงานพ่อก็ทำงานแล้วก็ไม่มีพี่น้อง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยมีลูกพี่ลูกน้องที่แบบมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับก็จะ ที่บ้านก็จะปล่อยให้เล่นเกมไป
อืม
ใช่ก็เล่นเกมมาตั้งแต่เด็กเพราะงั้นทุกวันนี้เลยติดเกมมาก
แล้ว เขาก็ต้องเข้าใจเราว่าเราเล่นเกมหรือว่าถ้าเขาเล่นเกมด้วย ก็ต้องไม่ตีกันในเกม
ก็ยาก ยากเพราะว่าเป็นคน ทุกวันเนี้ยสิงเคยมีความคิดว่าจะ stream เกม
เออเออ
ยกเลิกไปแล้ว
ทำไม
เหตุผลเดียวกับพี่เจตพี่พัฒน์เลย
เพราะว่า
โดนแบนแน่
เดี๋ยว เดี๋ยวด่าคนในเกมออก
ผมเคย
อืม
ผมเคย
ไม่เป็นไรหรอกน่ารัก
ผมเคยจริงเห็นผมเป็นคน เหมือนจะใจเย็นแต่ว่าเวลาเล่นเกมแล้วบุคลิกเปลี่ยนเหมือนกันเหมือนบางคนที่ขับรถแล้วบุคลิกเปลี่ยน
อ่า อืม
ไม่ชอบตัวเองเหมือนกันแต่ว่า ไม่ห้ามไม่ได้จริง
มันไม่รู้ตัว มันเหมือนว่าเราแบบสวมวิญญาณในเกมนั้นไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครเคยหลุดเข้าไปเล่นเกมกับสิงปะมันมีปะบางเกมที่มันเข้า
เคยเจอแบบเล่นเล่นอยู่แล้วแบบทีมตรงข้ามพิมพ์มาพี่สิงห์ปะคะ
ที่ เออใช่ปะมันต้องมีอย่างนั้นบ้างมันต้องหลุดเข้ามาบ้าง แต่ว่าไม่โดนสิงด่าเนาะ
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
อยู่ทีมตรงข้ามไม่ค่อยโดนหรอกครับ
อ๋ออยู่ทีมเดียวกันจะโดนอ๋อ ไอพวกอยู่ทีมเดียวกันมันจะโดนโอเคอ่ะอันนี้เป็นสเปคแฟนในอนาคตเดี๋ยวขอพักแป๊บนึงขอพักแป๊บนึง พี่อยากให้ไปถ่ายรูปกับของขวัญสักเล็กน้อยค่ะพี่สิงขา
ได้ เป็นวิดีโอก็แล้ว
จ้าขออนุญาตพักสักครู่นะคะเดี๋ยวให้พี่สิงห์ถ่ายรูปกับบรรดาของขวัญของพี่ๆน้องๆนะคะที่นำมาให้ในวันนี้ก่อนนะจ๊ะ
ว่า
สเปคแฟนในอนาคตถามไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาถามชื่อแฟนในอนาคตกันนะคะ
ทำได้เลยครับอยากมีเหมือนกัน มาทักมาฝากสิ่งไว้ว่าเก็บให้หน่อยนะ
เสร็จแล้วเหรอ ไวมาก
เสร็จแล้วครับได้ถ่ายรูป
โอเคเอามาขออ่านต่ออีกสักเล็กน้อยนะคะ อีกสักประมาณ 5 คำถามแล้วกันนะคะ มา 5 คำถามจ้ะ
ได้ครับ อันนี้ออกไปปิดอ๋อมีคำถามด้วย
หยิบขึ้นมาแล้วอ่ะ
อืม Happy birthday Singto. The question is, when is KS fan meeting in Japan this year? I'm not sure about the KS fan meeting, and maybe the end of the year or maybe next year.
Next year.
I'm not sure. I cannot guarantee.
Okay. Please follow our Facebook นะคะ our company Facebook นะคะ GMMTV Facebook นะคะ
JMTV.
They will update นะคะ his schedule นะคะ in the future ค่ะ Thank you very much and a happy new year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. เฮ้ย เฮ้ย
พี่พี่กินกิน
Pink อ๋อ pink pink green green ตอบได้ไหมเป็นคำถามที่ตอบได้ไหม
คำถามที่ วิคำตอบบอกไม่ถูก
โอเค
Do you like Pluto or Chris more? Your question?
พลูโตถามว่าสิงโตชอบพลูโตหรือว่าคริสมากกว่ากันพลูโตใครว่าพลูโตยกมือ ใครว่าคริสยกมือ สมองไหลเวอร์
ฮะ
ตอบฉีกตอบว่ามาฟินโอเค
มัฟฟินมันเป็นเรื่องแน่อยู่แล้วครับผม ว่าแต่ผมไม่เคยเกลียดพลูโตนะเอาดีๆทุกคนคิดว่าผมเกลียดพลูโตไม่ได้เกลียดแค่แบบว่าไม่มีความรู้สึกว่ามันเล่นแรงอ่ะ
ยุง ยุงหยุยเหรอรู้สึกว่ายุงหล่อเล่นแรง
มันเล่นแรง เออเล่นแรง
อ๋อยังไม่ได้คำตอบ พลูโตหรือว่า
พลูโตหรือว่ามัฟฟินเอามัฟฟินครับ
พลูโตหรือว่าคริส
คำถามคุณชี้นำมาก
พลูโตหรือว่าคริส พลูโตหรือว่าคริส เป็นคำถามที่รู้คำตอบแต่อยากให้เขาพูดออกมา
แต่ว่าถ้ามีอีกชื่อเป็นมัฟฟินขึ้นมาก็คือมัฟฟินเลยนะ
แต่ไม่มีเขาถามว่าพลูโตหรือว่าคริส พลูโตหรือว่า อ๋อถามมาอีกว่าพลูโตหรือว่าคริสอีกแล้ว
นอกจากซีรีส์แล้วจะเป็นเกมเมอร์ให้แฟนคลับได้รอกรีดไหมครับ Every day is every day เจ้าของคำถามไหนเอ่ย ฮะ
อ๋ออยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ค่ะ
เอาแล้วเหรอแล้วพี่คนนั้นบอกว่าอะไรนะครับ
พี่คนนั้นบอกว่าร้อนค่ะบอกว่าร้อน
อ๋อเหรอ อ๋อ
เขาไม่ได้บอกว่าเออของฉันไม่ใช่เขาบอกร้อนค่ะร้อน
นอกจากซีรีส์แล้ว เกมเมอร์คงไม่ถึงขนาดเป็นเกมเมอร์ขนาดนั้นครับเพราะว่าถ้าจะเป็นเกมเมอร์แบบจริงจังมันต้องซ้อมมันต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งไม่ได้มีความอดทนในการซ้อมขนาดนั้นหัวร้อน เป็นคนเล่นแล้วหัวร้อน
กลัวด้วย กลัวด้วยอะไรด้วย
กลัว กลัว
กลัวหลุดด้วยอะไรด้วย
กลัวหลุด ผมไปเชียร์แข่งเกม
เออเออ
แล้วคนอื่นเขาเฮ้ยยาวๆอย่างเงี้ยผมไปมาด้วยเฮ้ย
เออเออเออ
เฮ้ย
ค่ะ กำลังใจ
เหมือนเชียร์
เหมือนเชียร์มวยมากกว่าเฮ้ยไปเลยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ผมเป็นอย่างนั้นแล้วไม่รู้ตัว
เหมือนเชียร์มวย อืมดีออกจะได้เห็นอีกด้านหนึ่งของสิงโต มันจะได้น่ารักดี
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ผมเสียงใครก็ไม่รู้
อีกร่างหนึ่งเป็นอีกร่างหนึ่ง
อีก30โอ้โห อีก30 ปีข้างหน้าคิดว่าตัวเองทำอะไรอยู่ วงเล็บไม่ว่าทำอะไรอยู่อยากให้รู้ว่ายังรักอยู่นะครับ
ว้า ไม่ได้ต้องการคำตอบแค่อยากเขียนขึ้นมาเฉย
ขอโทษนะครับเจ้าของคำถามอยู่ไหนครับ ยกมือได้ไหมครับเจ้าของคำถามอายุเท่าไหร่ครับ
ๆว้าว
เอาแค่เลขขึ้นต้นนำหน้าก็ได้ น่าจะเท่ากัน
พอๆกันสมมติว่าสิ่งในอนาคตสิ่งอายุ60เราก็อายุประมาณ65สมมติ
60
60
เราจะยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
มีต้องมี ชีวิตต้องมีเดี๋ยว61ค่อยไม่มี
โอ้โหไปไวเหมือนกัน
60 60
นึกภาพตัวเองตอน60ไม่ออกเลยเพราะว่าทุกวันนี้แค่นึกภาพตัวเองปีหน้าก็นึกไม่ออกแล้ว
เออ
เพราะว่าตัวเองจากปีหนึ่งเปลี่ยนไปอีกปีหนึ่งค่อนข้างเปลี่ยนเยอะเหมือนกัน
เนาะเนาะ
ดูจากรูปนี้สิครับ
นะ
ดูจากทุกวันนี้
帅帅吗？
特别帅หล่อมากหล่อสุดๆเลย
ผมอะชอบตัวเองทุกวันนี้ในเวอร์ชันปกติทั่วไปหมายถึงว่า แบบที่ไม่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับ
เออเออ
ไปใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปอะชอบเพราะว่ามันดูไม่โทรม
ค่ะ อืม
มันดูเต็ม
จ้ะ
แต่ว่าถ้าถ่ายรูปเท่านั้นแหละ
เออ
บวบเลย
ไม่เป็นไรเรามีวิวัฒนาการอยู่แล้วเราตุงได้ตุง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  พี่สิงห์บอกว่าอันนี้เขาทำไหมพี่สิงห์บอกว่าตัวเราเองอ่ะเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆปีอยู่แล้วในปีที่ผ่านมาหรือช่วงเวลาที่ผ่านมามาเป็นพี่สิงห์ในเวอร์ชั่นปัจจุบันพี่สิงห์คิดว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือว่ามันมีอะไรพัฒนาขึ้นบ้างให้พี่สิงห์ได้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนี้
พัฒนาไปเยอะมากคือบางทีความคิดเราก็แอบเปลี่ยนจริงๆคนเราเปลี่ยนไปในทุกวันแต่ทีละนิดทีละนิดเมื่อก่อนผมเข้าใจว่าตัวเองอ่ะจะไม่เปลี่ยน
อืม
จะเหมือนเดิมอยู่ตลอด
จ้ะ
แต่จริงๆแล้วพอมานั่งคิดดูดีๆจริงๆเราคนเราเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยครับ
อืม
ทุกคนก็เหมือนกันอย่างสมมติว่าเจอสิ่งในวันนี้ทุกคนก็อาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนไปในอนาคตหรือว่าในวันพรุ่งนี้ก็มีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งที่เราพบเจอกันในวันนี้ เพราะงั้น สิ่งว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปเยอะที่สุดน่าจะเป็นความคิด เมื่อก่อนความคิดบางอย่างของสิ่งอาจจะดู ยังอ่อนประสบการณ์ สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือประสบการณ์ที่มากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบแข็งแกร่งขึ้นในหลายๆด้านรู้สึกว่าตัวเองพร้อมรับในเรื่องบางเรื่องที่ เมื่อก่อนเราอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเราปล่อยวางได้
โตขึ้นเนาะโตขึ้นส่วนหนึ่งก็โตขึ้นด้วยส่วนหนึ่งก็โตส่วนหนึ่งก็โตขึ้นด้วยเราเมื่อเราโตขึ้นเรื่อยๆมันจะมีวุฒิภาวะขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีประสบการณ์ที่เราได้รับมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรที่เราเจอมาหรือว่าเรื่องราวใดๆที่เราเจอมามันจะหล่อหลอมมันจะค่อยๆตกค่อยๆอะไรให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นปัจจุบันค่ะสิงโต
ใช่ครับ
นะคะจะมาอีกสักหนึ่งใบ ตื่นเต้นมา
ใบสุดท้ายนี่ อยากได้คำถามเด็ด
คำถามเด็ดๆเลยเหรอแล้วหยิบขึ้นมาเป็นเกาหลีอีกแล้ว
ๆมี plan อะไรบ้างในวัยที่ขึ้นเลขหนึ่งนี้ขอสาม
เวอร์มากไหนดูดิ ขอเปลี่ยนค่ะ ขอเปลี่ยนเองค่ะเธอ
มี plan อะไรบ้างในวัยที่ขึ้นเลขสามนี้ขอสามข้อใน plan ที่สิ่งคิด อืม plan ที่วางไว้ ที่มีความรู้สึกว่าตัวเองอยากทำคือ อยากเรียนภาษาเพิ่ม
อ่า
หนึ่ง
ภาษาอะไรวางไว้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้คิดเลยครับแค่รู้สึกว่าเผลอๆอาจจะอยากแบบเป็นภาษาอังกฤษที่แบบว่าเป็นพูด
ค่ะ
ให้ได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
คล่องแคล่วกว่าเดิม
ใช่เพราะว่าการอ่านการเขียนนะผมไม่มีปัญหาแต่พอเป็นฟังพูดอ่ะ มันยังแอบติดติดอยู่
เพราะเราไม่ได้ใช้ทุกวัน
เหมือนแบบ เราแข่งเรื่องการเขียนการอ่านแต่ว่าพอเป็นฟังพูดแล้วรู้สึกว่าตัวเองอ่อนด้อยไปเลย
ค่ะ อ่านอกจากนั้นมีไหมภาษาอื่นๆภาษาที่สาม
โอ้ยจริงๆอะอยากเรียนหลายภาษามาก ตามช่วงที่ดูซีรีส์เลย
<laughs> ช่วงนี้ดูซีรีส์อะไร
ทั้งจีนทั้งเกาหลีเลยตอนเนี้ย
อ๋อดูซีรีส์จีน40-50 ตอนอืม
ใช่ เพิ่งจบไปด้วย อยากเรียนทั้งจีนอยากเรียนทั้งเกาหลีอยากเรียนทั้งญี่ปุ่น จริงๆอยากเรียนแบบเยอะมากแต่รู้ว่าสมองตัวเองอะแค่ภาษาอังกฤษยังจำได้งูปลาปลาเลยเพราะว่าการเรียนภาษามันต้องจำคำศัพท์
ค่ะอืม
แอบยากเหมือนกันแต่ก็อยากเรียน
ถ้าเรียนครบก็ไม่มีเวลามาเล่นซีรีส์แล้วนะสามภาษาจีนเกาหลีญี่ปุ่น
ใช่เนาะต้องมันต้องมีระเบียบวินัยแล้วก็ แบ่งเวลาให้ดีพอสมควรซึ่งตัวเองไม่มี
ค่ะ ก็เวลาไปเล่นเกมหมดนะสิ่งนะ
ผมแค่เอาเวลานอนไปเล่นเอง อันนี้ข้อหนึ่งครับก็คืออยากเรียนภาษาเพิ่ม
ข้อหนึ่ง จ้ะ
สองคือ plan ที่วางไว้อยากเล่นเป็นตัวร้าย จริงๆอันเนี้ยอยากมาตลอด
อืม
รอบเนี้ยถึงขนาดที่ว่า คุยกับพี่ๆทีมงานเบื้องหลังของบริษัทเราไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่ามีบท
จ้ะ
เรื่องไหนก็ได้ที่น้องคนไหนก็ได้เล่นเป็นพระเอกอ่ะ
อืมเออจะขอได้เป็นตัวร้ายเหรอ
ขอเล่นเป็นตัวร้ายแบบร้ายมากๆเลยอ่ะ
เช่น
ร้ายแบบ
ฆ่าคนในครอบครัวของมัน
อยากเล่นเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวดีมาตลอดแล้วมาหักตอน EP ท้ายๆว่าเอ้าจริงๆแล้วมันเป็นตัวร้ายนี่หว่าอะไรเงี้ยอยากเล่นแบบนั้นมากเลยก็เลยขอทีมงานไว้แต่ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่เหมือนกัน
อ่า อืม หรือว่าด้านล่างมีนายทุนไหมคะมีใครมาจากสหมงคลฟิล์มใดๆไหมคะช่วยสิงโตสักนิดหนึ่งนะคะเรียนแจ้งไปได้
เป็นความรู้สึกที่อยากเล่นมาตลอด
อืม
แบบอยากมาตลอดจริงๆใช่เชื่อว่าพี่ก๊อตก็ชอบ
อ่ะถ้ามีโอกาสอาจจะได้เล่นเออเป็นการพลิกบทบาท ชอบเล่นร้ายเหรอ
บท ใช่ครับไม่ชอบหรอ
ใครจะไปชอบแบบแก แค่นี้มัน ไม่เป็นแล้วเหมือนลิเกเลยเล่นเหมือนลิเกเลย
มันสนุกนะจริงๆเพราะว่า
อืม มันได้แบบว่าปลดปล่อยได้แสดงฝีมือได้แสดงทักษะอย่างนี้
มันเป็นอะไรสักอย่างที่ เรารู้สึกว่าเราเล่น เป็นคน
ซ้อมซ้อมซ้อมดูว่าตัวเองชอบเปล่า
เราเล่นเป็นพระเอกหรือว่าตัวละครที่
อืม
มีความคิดดีๆมาตลอด
อืม
แล้วพอวันหนึ่งที่แบบว่า เล่นเป็นตัวที่แบบร้ายๆเลยเราอยากรู้ว่าตัวละครมันคิดอะไรบ้าง
จ้ะ อ่า
หรือว่ามันมีเหตุผลอะไรบ้างอย่างเงี้ยเพราะว่าการจะทำการบ้านของแต่ละตัวละครอ่ะมันต้องรู้ให้ได้ว่าตัวละครมันคิดอะไรมันถึงทำแบบนี้
อืม ปูมหลังมันยังไงมีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ มันถึงน่าสนุก
โอเคในอนาคต
นี่คือข้อที่สองข้อที่สามคือ ผม goal หรือว่า plan ผมดูง่ายๆเนาะ
คือ
ผมอยากถ่ายรูปในคอนเสิร์ต ให้ออกมาได้สวยๆแค่นี้เองอะ
ทุกๆคอนเสิร์ตเหรอคอนเสิร์ตน้องๆเนี้ยเหรออื
ใน หลายๆคอนเสิร์ตที่ว่างไปใช่ครับ
ม
อยากถ่ายออกมาแล้วแบบชอบรูปที่ตัวเองถ่าย
แต่ล่าสุดหนูไปถ่ายอันไหนมา LL ปะ
LL ครับ
อืม
แล้วก็ค้นพบว่าตัวเองถ่ายรูปแบบหมู่มวลไม่สวยเลย
เพราะว่า
เพราะว่าผมเป็นคนชอบถ่ายเจาะเป็นคนๆไป
อืมอืม
ตั้งแต่คอนพี่ออฟพี่กันแล้ว
จ้ะ
ผมรู้สึกว่าตัวเองอะถ่ายออกมาแล้วไม่ชอบฝีมือการถ่ายตัวเองเลยเพราะว่าถ่ายยังไงก็ไม่สวยถ่าย100รูปได้รูปเดียวอะไรเงี้ย
อืม อืม feel เหมือนว่าต้องเป็น fancam ต้องเจาะคนนี้อย่างเดียวถ่ายรูปเดี่ยวไม่ได้ถ่ายหมู่มวลอย่างนี้
ใช่ใช่ต้องเจาะไปทีละคนผมก็เลยรู้สึกว่าในอนาคตอะ ก็อยากถ่ายให้มันรู้สึกว่าเอ้ยถ่ายออกมาแล้วเราชอบรูปตัวเองมากกว่านี้เท่านั้นเองแล้วก็แอบเข้าใจแฟนคลับเหมือนกันว่า
จ้ะ อ่า
ระยะกล้องไม่ถึงฮะ ระยะเลนมันไม่ถึงระยะเลนมันไม่ถึงมันไม่พอใจ
อันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆเพราะไม่งั้นก็โดนไล่ออกเหมือนกัน
ใช่แต่ว่า ไอเราก็จะแบบจะให้ไปนั่งแล้วก็แบกเลนส์ใหญ่ๆ ก็ไม่ได้
จ้ะ
แต่ได้ก็แบก
ก็ซึมซับบรรยากาศแล้วกันเนาะเพราะว่ายังไงก็เป็นแบบว่าบรรยากาศในการดู
เดี๋ยวให้ตัวนี้ดูดิ
อะไร ที่จริงนี่เคยเสนอว่าไม่รู้พูดได้หรือเปล่าฉันจะโดนด่าปะวะ
ไม่มีใครไปเผยแพร่
ไม่มีเนาะ
แต่ไลฟ์อยู่
เปล่านี่เห็นแบบว่าคอนเสิร์ตของเมืองนอกหรือคอนเสิร์ตที่ไหนเงี้ยเขาจะมีพวก fancam อะไรอย่างงี้ที่เขาเจาะเฉพาะคนนี้อย่างเดียวเฉพาะคนนี้อย่างเดียวเราเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า ในคอนเสิร์ตใหญ่ของเราถ้าเกิดว่ามันมีศิลปินดาราหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มี fancam ที่เจาะเฉพาะแบบว่าคนนี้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 อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็คงจะน่ารักดีแล้วเราก็คงจะแบบว่าเฮ้ยได้เก็บ moment ของเขาได้มากขึ้นอะไรอย่างงี้แค่คิดเฉยๆแค่คิดเฉยๆอยากดูไหมอ่ะสมมติว่าถ้ามีอยากดูไหม
ส่งให้แล้วนะ
เออเราจะได้เจาะไปได้ว่าเฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างนี้เนาะนะคะ
ได้เดี๋ยวผมไปเสนอในอนาคต
เออสิงโตไปเสนอสิ เอาง่ายๆเธอกับฉันใครไปก่อนกัน
แต่ไปคือตอนแค่รอบเนี้ย
อืม
ผมก็สุ่มเสี่ยงจะแย่
นี่ไงนี่ไง
ตอนเข้าไปคุยกับพี่ถา
จ้ะ
วันแรกที่แบบว่าคุยกันเรื่องแบบว่าอยากทำงานด้านไหนหรือว่าทำอะไรบ้างเพราะว่าช่วงที่กลับมาพี่ถาก็แอบคุยว่าอยากทำงานเบื้องหลังด้วยไหมอะไรเงี้ย
เออ จ้ะ อืม
ขอไปถ่ายตามคอนเสิร์ตเป็นตากล้องอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าอืม
พี่ถาก็บอกว่า แต่พี่ไม่ค่อยเห็นด้วย
อันนี้พูดได้เนาะ
ได้เพราะว่าสุดท้ายพี่ถาก็อนุญาต
อ่าเออ
แต่พี่ถาก็บอกว่าก็ไม่อยากให้ไปบ่อยเหมือนกันแต่ก็ไปหลายคอนเสิร์ตแล้วเหมือนกัน
ก็เราก็ชอบไงเราก็ชอบถ่ายรูป
มีคอนนึงแอบด้วยไม่บอก
คนไหน
คอนพี่ออฟ
อ๋อ
แอบ
เห็น แอบแล้ว
ก็คือพี่ถาเดินมามุด
อ่ะ
จริงๆเพราะว่าคอนพี่ออฟสิงห์ไม่ได้กะจะไปแต่พี่ออฟอะตะโกนบอกว่า อ๋อไม่มี <laughs> ผมรู้ว่าอ๋อพูดเยอะเกินไป อ๋อพี่ออฟตะโกนบอกตอนสิงไปดูซ้อมว่าสิงมาถ่ายรูปให้หน่อย <laughs> ก็เลยแบบว่าไปถ่ายพี่ออฟโดยที่ไม่ได้บอกพี่ถาไว้ก่อน ก็เลยมุด ค่อนข้างมุดอยู่แอบ
รอบหน้ามุดอีกไปอีก
ไม่รอบนี้คือตอนนั้นมาก็เลยบอกพี่ถาไว้ว่าสิงไปเกือบทุกคอนเลยนะครับพี่ถา
ว่าจะไปขอถ่ายก็คอนหน้าไงเดี๋ยวก็เจอกัน
เจอเจอครับเป็นคอนอะไรล่าสุดนะครับ
ไปไหม สมนฟ
เจอเจอ
เอาบอกไปซะแล้ว
อันนี้สิงบอกไปตั้งแต่ไลฟ์รอบที่แล้ว
อ๋อเจอกัน
แต่ว่าอันนี้สิงไม่ได้บอกว่าวันไหน
หุย
ไปวันเดียวครับไปวันเดียว แต่สิงไปวันเดียว
ไปวันอาทิตย์ดิ
นี่วันเดียวอ่ะสิงก็ปวดหลังจะแย่
2 วันแล้วกัน3 วันแล้วกัน มี2 วัน
เพราะว่าเวลาถ่ายก็เพราะเราก็แอบเกรงใจเหมือนกันเพราะว่าจะลงจะยืนไม่ได้ครับก็
อ่าจ้ะอืม
แล้วเลนก็บ้องเบลเลอร์แล้วก็แบบคุกเข่าก็เจ็บเข่าแบบ
โอ้ อายุ13จะมาปวดเข่าอะไร
13แต่เข่าก็เจ็บเหมือนกันนะครับ
อ๋อ 13มาเข่าก็เจ็บแล้วประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยอืมเออ คราวหน้าต้องมีไปเนี้ยเป็นรถพ่วงรถเข็นแล้วก็มีผู้ช่วยไปช่วยจริงจัง
ใครไป มัน
สนับเข่า
จมูกเท้าอะไรเงี้ยครับมันเหมือนว่านั่งทับนาน
จมูกเท้ามีตรงไหนตรงไหนเรียกว่าจมูกเท้าจมูกข้าวเคยได้ยิน จมูกเท้าตรงไหนคะ
ๆมีจมูกเท้าคือตรงนี้
ข้างๆอ่ะเหรออ๋อ ข้างหน้า
เรามาเทียบตรงนู้นไม่ได้สิครับ
งั้นขออนุญาตหนูขออนุญาตถอดรองเท้าแล้วยกให้พี่ๆดูได้ไหมคะว่าอยู่ตรงไหนพี่ๆช่วยชี้ให้หนูดูหน่อย
ก็มันค่อนข้างปวดหลังแล้วก็ปวดไหล่แล้วก็
จ้ะ
<laughs> ก็เลยขอแค่วันเดียวพอ
ที่เหมือนอายุ13ยิ่งกว่าอายุ30กว่านะคะขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณทุกคำถามเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่สิงห์นะคะไปอ่านต่อนะคะแล้วก็ตอบในใจนะคะสำหรับทุกคำถามเลยนะคะ
ขอแค่วันเดียว
ตอบในไลฟ์ได้อะไรได้นะคะโอเคอ่ะช่วงนี้จะถึงเวลาแล้วเรามารวมตัวกันวันนี้ก็เพราะว่ามาทำไม Happy Birthday พี่สิงห์นะคะขออนุญาตนะคะยกเค้กให้พี่สิงห์นะคะพวกเราร้องเพลงพร้อมกันนะ ยกเค้กไว้เท่าไหร่มียกโต๊ะขึ้นมาด้วยตรงนี้ดิฉันชอบนะคะเสมือนว่ายังแล้วกันนะอ่ะโต๊ะจะเข้าก่อนเลยไหม
คือเหมือนว่ายังไม่เห็น
เออ สิงห์ยังไม่ฮะ เอาโต๊ะวางค่ะ หนูเอาไปโต๊ะไปวางเลย
บางแหละ
จ้าน่ะ
อ๋อรูปที่สิงห์ถ่ายก็ไปแอบดูใน photobook เองนะครับแล้วก็เดาเอาเองว่ารูปไหนสิงห์ถ่าย เออเหมือนเขาจะใส่เครดิตเล็กๆแต่ว่าไม่ได้ใส่ในรูปใส่ในมันจะมีตัวเครดิต ผมไม่รู้ตรงไหนนะแต่ว่า พี่เขามาบอกอยู่ว่าเขาใส่ไว้ด้วยแต่ว่าก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าเป็นรูปไหนบ้างเพราะบางทีสิงถ่ายไปสิงก็ลืม
ไม่มีอย่าหันมาสิไม่มีอะไรอย่าหันมา
อ๋อโอเคไม่เห็น ไม่เห็น
มาหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ มีเค้กน่ารักอ่ะ ขอบคุณครับ
เสมือนว่าเป่าแล้วเสมือนว่ารับเค้กแล้วนะคะสุขสันต์วันเกิดนะคะ SingtoPrachaya นะคะ
ขอบคุณครับ
จ้า
มีเค้กน่ารักมากอันนี้จิ โอซิโก้เสือเสือที่เสือโบแมงโก้
สมมุติว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยสิงโตถือเค้กอยู่คนเดียวในมือแบบว่าเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าสิงโตอยากจะขออะไรในปีนี้
ขออะไรในปีนี้เหรอครับ โหเป็นปีที่ผมไม่ได้คิดคำขอให้ตัวเอง เท่าไหร่เลย
ขอให้ใคร
ขอให้คนอื่นก็ไม่ได้คิด <laughs> เหมือนพอโตขึ้นในแต่ละปีเราเริ่มแบบว่าไม่ค่อยได้มีคำขออะไรที่มันใหญ่เป็นพิเศษขอแค่ ไม่ได้มีเรื่องให้เราแบบต้องทุกข์ใจ
อืม
ในแต่ละวันก็พอแล้ว
ค่ะ
ขอให้มีความสุขนี่ก็พอใจแล้วอะครับ เอาเป็นว่าขอให้ ได้เจอทุกๆคนแล้วก็ได้เห็นทุกๆคน ต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้เจอกันเราก็จะรู้ว่าทุกคนยังสบายดี หรือว่าเจอกันก็ทักทายเราก็จะรู้ว่าทุกคนยัง อยู่ตรงนี้ยังสบายดียังแบบว่า มีความสุขดีอะไรเงี้ยก็โอเค ไม่ขออะไรมาก
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะสิงโต จ้า โอเคอ่ะให้พี่ๆเขาได้ถ่ายภาพสิงโตแป๊บนึงเอาไมค์มาก่อนสิงโตถ่ายเดี่ยวก่อนได้เลยจ้ามาเลย ไหนไหนไหน สิงโต สิงโต